เก็บภาพให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวเก็บภาพให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเส้นทางเดินจะต้องเดินไปด้านหน้า นะครับ ก็จะมีบางบ้านก็จะคนสองคนนะครับแต่ครั้งนี้เป็น บ้านพาชื่นหมู่ที่สิบของเรานะครับคุณตากับคุณยายสองท่านก็ได้จากไปพร้อมกันนะครับเมื่อจากไปพร้อมกันก็การบำเพ็ญกุศล ก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับชุดที่หนึ่งก็ เป็นคุณพ่อชุดที่สองก็เป็นคุณแม่นะครับแต่ในการทำพิธีเราจะทำในขั้นตอนเดียวนะทำในขั้นตอนเดียวเราจะไม่ บอกเดี๋ยวสวดให้พ่อก่อนสวดให้แม่ทีหลังจะไม่เอางั้นคือขั้นตอนเดียวก็คือสวดครั้งเดียวก็จบเลยว่างั้นเถอะ ส่วนในเรื่องของการฌาปนกิจที่วัดตะเกาพาชื่นนะก็คงจะเป็นไปตามดำเนินการตามที่ท่านทายกท่านพูดนั่นแหละ นะครับผมเมื่อกลางวันนี้ก็ได้ได้พูดกับท่านทายกไว้ว่าการที่จะเผาทั้งสองพร้อมกันนั้น ที่กลัวก็คือกลัวเรื่องเมนไม่ได้กลัวเรื่องเรื่องว่ามันจะเป็นอะไรหรอกเพราะว่า อันหนึ่งถ้าเผาไปกำลังร้อนจัดและก็เตาที่สองกำลังร้อนจัดมันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นก็ ให้ศพที่หนึ่งก็คือหมายความว่าจะเผาแม่ก่อนหรือพ่อก่อนก็แล้วแต่นะครับให้ระงับพอประมาณก่อนหลังจากนั้นเตาที่สองก็จะเริ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็นำเรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับก็คือการทำพิธีการก็คือพิธีการขั้นตอนเดียวเหมือนกันนะครับขั้นตอนเดียวเหมือนกัน วันนี้นะครับเราจะได้รับเกียรตินะครับจากท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากบ้านตะเคียนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น ท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่นะครับคือท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนลำดับต่อจากนี้ไปนำเรียนเรียนเชิญ นายสมจิตนาลอยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ ทุกอย่างยกมือประนมพร้อมกันเงียบเลยนะครับนิ่งเลยครับเงียบแม่ครัวก็เบาๆก็แล้วกันนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายวิทยาทวีเกิดตัวแทนชมรมผู้สูงอายุตำบลอากาศเชิงจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายกฤษดาจันดีผู้ใหญ่บ้านตะเคียนหมู่ที่หนึ่งจุดธูปหนึ่งดอกเคารพศพคุณแม่ รอเรียนเชิญนายพัฒนาพรหมบุตรผู้ใหญ่บ้าน โคตรอัตเคียนหมู่ที่เก้าจุดธูปหนึ่งดอกเคารพศพคุณตาครับ ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งตรงนี้ได้ไหมให้ท่านสมจิตนาลอยเวลาเขา เชิญ วาง ปัจจัยก็จะได้เคารพท่านประธานด้วยนะครับขอสมจิตมาด้านหน้าครับผม ท่านเป็นใหญ่แล้วท่านต้องอยู่หน้านะฮะท่านอยู่หลังไม่ได้นะครับ ธรรมเนียมกาบเชิงเขาไม่ให้อยู่หลังนะครับ ใครมีตำแหน่งหน้าที่ต้องอยู่หน้าหมดนะครับ อำเภอกาบเชิงต้องเป็นเช่นนั้นนะครับ ทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายาสีสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายาสีสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ พระมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัมพุท
ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัม
พุทธัสสะ
กุศลธรรมากุศลธรรมา
ปยาก
ตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรัง
กุศลังเจตังโอปันนังโหติโสมานัสสหก
ตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธา
รามนังวา
ราสารามนังวา
โพธา
ปารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมัยเย
ภะโสโหติอ
เวเกโปโหติ
เยวา
ปนาตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปฏิจ
สมุ
ปันนารูปิโนธรรมาอิเมธรรมากุศลังอภิสัญโยหิตวาอภิ
สังคี
ตวาหยังโว
จติรูป
ปคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเต
นะสังฆหิตัง
สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัม
ปยุตเต
นะวิปโยตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติ
อินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติ ภาวตา
โภคลานังโภคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโม
ปริหาน
ธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภ โพ
ทุทุช
ชโนโคตระภูพโยภระโตอภโยภระโตภาภา
ขมโน
อภาภาขมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเลติโกอะระหะอะระหัตตายะ
ปฏิปันโน
โอคะโล โอภลาภาติสัจจิกา
ตปรมา
เทนาติอามันตายโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาภาติสัจ
จิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเพอาชา
นาหิเนกหังหันติโภคะโลอุปลาภาติสัจจิกาตปรมาเท
นะเต
นวัตเรวัตเพโยสัจจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโล
อุปลาภาติสัจจิกาต
ปรมาเท
นาติเมชา
เยเกจิกุศล
ธัมมาสัพเพเตกุศลมูลา